สวัสดีค่ะ วันนี้เอมิชิตากับมาเก็บไอ้พุทราหรือบักทันเนาะค่ะเนาะค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ กะ มาเดินดงพงป่า มาสูดอากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ อาจจะมืดสักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า หลังจากไลฟ์สดมาเนาะค่ะเนาะ ชิตากะ สิมาหาเก็บบักทันกินเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้าว่าแม่ชิตาสิได้ทันบ่ ขอกินเด้อจะป่าจะเขาเจ้าที่เจ้าทาง เนาะค่ะต้นบักทันต้นเนี่ย แซ่บได้พี่น้องแซ่บ เขาจะมีความ เปรี้ยวหน่อยนึงความหวานเยอะค่ะ กรอบเนาะกรอบพี่น้องกรอบ กรอบ กรอบแซ่บเนาะค่ะเนาะกระท่อนปลาเนาะค่ะ มันจะเกิดแบบธรรมชาติเลย มันก็เริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มสุกแล้ว ดกอยู่ค่ะ ดกอยู่ แซ่บเนาะค่ะ ก็จะมีคน เลี้ยงควายหรือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะมาเก็บกินเนาะค่ะเนาะ แซ่บเนาะค่ะหรือว่าคนเพิ่นมา หาของป่าเนาะค่ะนะ มันมีแมงเลยพี่น้องแซ่บๆ เพิ่นก็จะเกิดให้ คนหรือสัตว์กินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจจะเกิดแต่โดนแล้วแต่ว่าแม่ชิตาเพิ่งสิมาพ้อ เนาะค่ะ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ บางทีบางท่านเนี่ย แต่ละต้นอาจจะเป็นอันเปรี้ยวไปเลยเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้เพิ่นจะมี เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหน่อยนึงจะหวานเยอะหน่อย แซ่บกรอบ แซ่บพี่น้อง กินทีไรก็อร่อย อยากให้เพื่อนอยู่โดนๆเนาะค่ะนะ อยู่โดนๆ อยู่ให้ลูกหลานได้กินโดนๆเนาะค่ะเนาะ ล่นแล้ว น้ำเพื่อกวมันก็จะเป็นป่าเล็บแมวอีกอย่างนะคะเนาะ หน้านี้มันมีเห็ดตอนแต่เนาะ มิชิตาอาจจะมาถ่ายบักทันโดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวมื้อหลังมิชิตาสิ เข้าป่า ถ่ายหมักเล็บแมวนะคะสุกเต็มเลยพี่น้องหมักเล็บแมวก็ได้ <laughs> นี่ผลไม้ป่าเนาะก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กินบักทันมามากแล้วเนี่ยต้นนี้แซ่บพี่น้องดกพร้อม เพิ่นกำลังสิสุกเนาะค่ะ <laughs> เก็บไปนำกินมีน้ำพี่น้องแซ่บ เนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นมีต้นน้อยจะไปปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานได้กินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่เกิดต้นนะ <laughs> นี่ค่ะ ครับ นี่แหละผลไม้ป่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เกิดจากธรรมชาติโดยที่ไม่มีใคร ปลูกหรือมามีบ่ได้สารพิษอีหยังเนาะค่ะนั่น แซ่บๆเนาะ ค่ะ โดนมากๆนะคะ แบบนี้ตากินแบบนี้ค่ะ ตาแซ่บหลาย กำลังจะมืด มืดเมชิตาบ่กล้าเข้าป่าเนาะค่ะ เพราะว่าอันตราย <laughs> มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่อยากเว้าเนาะค่ะเนาะ มีหลายอย่าง หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ที่มองไม่เห็นหรือที่มองเห็นเนาะค่ะ เฮาจะเข้าเวลากลางวันเนาะค่ะ ถ้าหลงหรือจั่งใดเฮาก็จะได้กลับมาได้เนาะค่ะ เพราะแสงสว่างเนาะค่ะเนาะ แซ่บเนาะพี่น้อง ค่ะ บ่ทันได้มีไผเห็นเนาะ มีแต่ตาเห็นผู้เดียว เห็นปานนี้เบิดแล้วพี่น้อง เห็นปานนี้เบิดแล้วนะคะ ไม่ทายบอกท่านโดยเฉพาะ <laughs> เก็บบอกท่านกินโดยเฉพาะเด้คลิปนี้ นะคะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผลไม้ป่า แอปเปิ้ลป่า ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ที่บ่ถิ่มเมชิตาเนาะ พวกลุง พวกป้า หรือพวกน้องๆ หรือว่าพวกพี่ๆเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเฮาอยู่กันมาจะเกือบ 2 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ กะมีความเมตตากับเมชิตาเนาะค่ะ เพิ่นกะบ่เคยถิ่มเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่รุ่นพี่สาวทำเนาะค่ะเนาะ เมชิตาอาจจะพูดไม่เพราะ หรือยังไงก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่รุ่นพี่สาวฝาแฝดเมชิตาทำเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เมชิตาก็มาสานต่อเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะเนาะขอบคุณ พวก พี่ป้าน้าอาที่น่ารักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเด้อเมชิตาใกล้สิถึงฝั่งแล้วจ้าประมาณ100 กว่าชั่วโมงเนาะค่ะเนาะประมาณ138 ชั่วโมงจ้ะช่วยดันให้เมชิตาหน่อยนะคะ พี่ๆบอกว่าช่วยดันให้เมชิตาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเมชิตาจะไปช่วยดันพวกพี่ เมชิตาจิบ่ถิ่มพวกพี่เนาะค่ะจำไว้เด้อคนคนนี้จิบ่ถิ่ม นอกจากเมชิตาสิลืมว่าบ่ได้ไปหากับ ท้วงติงมาได้เนาะค่ะท้วงติงมาได้นะคะเนาะ เมชิตาสิไปหา และก็จะไป มุงหลังคาให้เนาะค่ะอยากให้ถึงฝั่งทุกคน บ่อยากให้ฝนตกใส่เนาะค่ะ ไปมุงหลังคาไว้หน้าฝนนะคะเนาะ นะคะเมชิตาบ่เคยถิ่มไผเด้อค่ะเด้อ แต่ไว้คนคนนี้บ่เคยถิ่มเนาะ ถ้าเมชิตาลืมหรือว่าจังใดก็ทวงติ่งมาได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อาจจะลืมหรือยังไงเนาะก็ประสานต่อพี่สาวเพิ่นเนาะ สานต่อพี่สาวอาจจะไม่รู้เพื่อนเก่าแก่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงซื้อผูซื้อคนนะคะเด้อจะเจ็บจะไข้จะจนเนาะค่ะเนาะ ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า